And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 championleague หรือ BCL กันต่อเนื่องเพราะว่าซีซั่น 223 ฟูลทีมชาติมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับสายบนฝรั่งเศสอังกฤษสายล่างฝรั่งเศสฝรั่งเศสเรามาดูสายบนกันก่อนแล้วกันนะครับฝรั่งเศสเล่นโดยคุณต่อเมืองนะครับพบกับอังกฤษครับเล่นโดยคุณนาฏนะครับใครจะเข้าไปชิงเป็นคนแรกครับไปดูกันเลย
ต่อเมืองจาก JAAB อีสปอร์ตฝากเชียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมน่านนะครับจากซามูไรคลับฝากเชียร์แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ซามูไรคลับด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ผลงานใน BCL ของทั้งสองท่านนะครับทั้งสองท่านมีประสบการณ์การเข้ามารอบรองชนะเลิศแบบนี้แล้วเหมือนกันนะครับฝั่งของคุณต่อเนี่ยลงแข่งมา 20 ครั้งเข้ามารอบรองแบบนี้ 3 ครั้งนะครับแต่ว่ายังไม่เคยเข้าชิงเลยนะครับส่วนคุณนาฏเนี่ยลงแข่งมา 33 ครั้งได้แชมป์ไปแล้ว 1 ครั้งนะครับแล้วก็รองแชมป์1ครั้งนะครับเรามาดู line up กันก่อนนะครับฝรั่งเศสของคุณต่อครับใช้ 4-2-2-2 long ball counter นะครับประตูเป็นไม้เมยองครับคู่เซนเตอร์ดาโยปามิกาโนกับวิลเลียมซาลิบาครับแบ็กซ้ายเฟลองเบนดี้ครับแบ็กขวาซุนกุนเด้มิดฟิลด์ตัวรับออเรเชอร์เมนี่แล้วก็มีเอกโลกองเต้นะครับตั้ง DMF เหมือนกันแต่ยืนสูงนิดนึงนะครับกลางรุกเป็นอองตวนกิสมันครับมิดฟิลด์ฝั่งขวานะฮะเป็นคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับคู่หน้าก็จะเป็น แบดดี้บาโคล่าครับยืนคู่กับคิเลนเอ็มบัปเป้ครับส่วนฝั่งฟูลทีมชาติอังกฤษของคุณน่านะครับ 4-2-13 Quick Counter นะครับประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดครับคู่เซนเตอร์เจมส์ทาคอฟสกี้ยืนคู่กับจอห์นสโตนนะครับแบ็กซ้ายลุคชอแบ็กขวาอารอนวันวิซากา CMF 2 คนนะครับดิแคไลส์กับเจมส์วอร์สพาวนะครับผมมิดฟิลด์ตัวรุกจูดเบลลิงแฮมครับปีกด้านซ้ายนะครับฟิลโฟเดนด้านขวาจาดอนซานโชแล้วใช้เป็นมาคัสแรดฟอร์ดนะครับยืนคู่เป็น C ยืนหน้าเป็น CF นะครับผมซีซั่นฟูลทีมชาติแบบนี้เปรียบเสมือนเราเป็นผู้จัดการทีมชาตินะครับคือคุณสามารถเลือกเรียกนักเตะมาติดทีมชาติได้เลยแต่ต้องเป็นนักเตะที่ยังไม่แขวนสตั๊ดเท่านั้นนะครับจะใช้เป็นนักเตะพวกตำนานอะไรไม่ได้นะครับผมในชีวิตจริงต้องไม่แขวนสตั๊ดเนี่ยว่าเป็นการ์ดอะไรก็ได้นะครับเอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับทีมชาติฝรั่งเศสของคุณต่อเคลียร์ก่อนนะบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดเสื้อขาวเอามาถึงก็หลุดเลยครับบาคอนล่ายิงลูกนี้ติดเสาแล้วซ้ำอีกทีติดเซฟ <laughs> จอร์แดนพิกฟอร์ดโอ้โหมีเอ็นคุณครูนี่มีชะงักนิดนึงนะครับจังหวะซ้ำดาบ2เกือบจะได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วนะครับฝั่งของคุณต่อแต่ก็ได้ขู่ได้ทักทายไปก่อน1จังหวะนะครับฝั่งของคุณนาฏเนี่ยบุกจากขวาไปซ้ายนะมากับชุดแบบออก สีม่วงๆนิดนึงนะครับผมมาแล้วครับแรดฟอร์ดโยกเข้าขวาแล้วซัดขวาลูกนี้ <laughs> ติดเซฟของเมยองบอลออกหรือเปล่ายังไม่ออกด้วยครับไปตามเก็บมาได้ครับซานโชย้อนมาที่เบลลิงแฮมปล่อยไหลหรือว่าไม่ได้ตั้งใจปล่อยไหล <laughs> จับบอลไม่อยู่ครับบอลอยู่ที่บาโคล่าย้อนมาครับกองเต้ช้าไปนิดนึงครับบอลเข้าทางฝั่งคุณหน้าแล้วครับผมชิงมาแรดฟอร์ดช็อปแล้วมาจ้าเอกกับกิสมันครับลงมาช่วยเกมรับจะสวนแล้วครับคุณต่อมาที่เอ็มบัปเป้ขวาสุดก็มีเลือกมาที่เอ็นคุณคูครับลุคชอก็หุบมาช่วยป้องกันได้สวยครับ เปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกครับอังกฤษ วอร์ดพาวส์ให้ไปที่แรดฟอร์ด double touch ซัดซ้ายลูกนี้สุดเหยียดของไม้แมยองครับ1-0นะทีมชาติอังกฤษของคุณด้านครับขึ้นนำไปก่อนจากมาคัสแรดฟอร์ดครับดูครับ double touch จับบอลหนีอุปาเมกาโน่นะครับแล้วก็กดโดยซ้ายลูกนี้ สูตรสำเร็จเลยครับเบลลิงแฮมม้วน1ทีนะครับ ให้ที่วอร์ดพาวส์แล้วก็มาที่แรดฟอร์ดนี่เป็นการ์ดไฮไลท์นะฮะเอามาเล่นเป็น CF เลยนะฮะส่วนใหญ่นักเตะของทั้งสองท่านก็เป็นการ์ดไฮไลท์ปนการ์ดเขียวนะครับ ไม่มี Showtime ไม่มี Big Time ไม่เห็นนะเพราะว่าเป็นนักเตะชุดปัจจุบันแต่ถ้าเป็นพวก full ทีมชาติอาร์เจนตินาอะไรไม่ว่าใช้ Big Time ของเมสซี่ได้เหมือนกันนะฮะขอให้เป็นนักเตะในชีวิตจริงเนี่ยยังไม่แขวนนะครับผมก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับจะแก้คืนครับคุณต่อไม่ได้ครับบอลลึกไป ที่พิกฟอร์ดครับจุดพลุไปข้างหน้าซานโชเก็บบอลไม่ได้ช่วงนี้ในชีวิตจริงก็มีทัวร์นาเมนต์ทีมชาติให้เรารับชมกันนะครับก็เข้ากันกับ BCL ซีซั่นนี้ของเราซะเหลือเกินที่เป็นซีซั่น full ทีมชาติก็เหมือนกับอีเวนต์ในเกมตอนนี้ก็จะเป็นอีเวนต์พวกทีมชาตินะครับมาดูจังหวะนี้บาโลคาย้อนมาเอ็มบัปเป้1-1ครับ <laughs> ไม่ต้องรอนานมากมายครับฝรั่งเศสอ๋อมีการ์ด Showtime มาฝรั่งเศสมี Showtime ของเบปเป้นะครับ1ตัว Showtime ของปารีสล่างปารีสนะครับซัดด้วยซ้ายลูกนี้ tap in ง่ายๆครับดูเหมือนว่าแนวรับของคุณนาทีมชาติอังกฤษนะครับจะเสียขบวนไปนิดนึงนะครับบอลมาจากครึ่งสนามแล้วบาโลคาดิ วานบิซาก้าตามมานะครับ ทาคอฟสกี้ไม่ทันนะจังหวะแย่สกัดนะครับก็1-1ครับคุณต่อฮะทีมชาติฝรั่งเศสครับตีเสมอได้แล้วจากคิเดนเอ็มบัปเป้ Showtime ครับ เอากลับสู่เกมฮะกลับมาเท่ากันครับ ทีมชาติอังกฤษครับโฟเดนกระชากเข้าใน ให้ง่ายๆเบาไปแต่แก้ไขได้ครับเบลลิงแฮมแต่ข้างหน้าไม่ถึงแรดฟอร์ดครับ อังกฤษเสียบอลไปแล้วฝรั่งเศสจะโต้กลับแล้วครับบัปเป้หมุนหนึ่งรอบแล้วรอเพื่อนวิ่งตามบาโลค่าวิ่งนำทางได้ดีแต่ไปไม่ได้ต้องย้อนมาก่อนเซตใหม่ครับชัวมินี่ ย้อนมาที่ยูปาเมกาโน่เลยครับซาลิบา เจาะไม่เข้าไม่ฝืนนะครับคุณต่อค่อยๆเคาะไปใหม่ครับเซตใหม่ครับเมนดี้ ข้างหน้าไม่มีตัวรับต้องย้อนมาเซนเตอร์ครับซาลิบากองเต้เอาละครับช่องเปิดแล้วช่องเปิดแล้วครับทำชิ่งมาแล้วกิสมันให้บาโค ล่า ความใจเย็นในการต่อบอลขึ้นมานะครับรอให้พื้นที่เปิด แล้วสุดท้ายทำชิ่งมาซิกแซกผลจบเป็นแบลลี่บาโคล่าครับดูครับ สามประสานครับกิสมันปั่นก้อยมาแล้วรอให้พิกฟอร์ดออกมานะครับยิงเล่นทางไปด้านขวา เรียบร้อยเลยครับผมไม่มีฉลับเลยลงตัวเลยครับจ่ายมาทำชิ่งตามช่องพอดีเป๊ะๆนะครับ โยกนิดนึงนะครับ สนใจนะครับตอนนี้คุณต่อฮะ โดนยิงนำก่อนยิง2ลูกรวดครับแสงแล้วครับ2-1นะครับจากแบดดี้บาโคล่าครับ แต่เวลาก็ยังมีอีกพอสมควรนะครับตอนนี้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ เซตมาใหม่ครับคุณนาถวานวิซาก้าตอนนี้เกมเริ่มช้าลงแล้วนะครับจังหวะเริ่มดึงช้ากันนิดนึงนะครับเพื่อความมั่นใจในการต่อบอลแล้วโดนฉกแล้วครับเอาละบัปเป้ย้อนมาเอ็นกุนคูเบิ้ลคืนไม่มีทองแล้วครับไปแล้วจ้าสบายดีไหมจ้ายิงลูกนี้เรียบร้อยเลยโอ้ ไอ้ตายนี่เป็นความผิดพลาดเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงครับ พลาดครึ่งสนามแล้วตัวที่พลาดคือเซนเตอร์นะครับแต่ไม่มีใครดักเลยฮะก็เหลือแค่พิกฟอร์ดตัวเดียวแล้วครับ ความหวังของอังกฤษในการเซฟลูกนี้ <laughs> อยู่ที่พิกฟอร์ดเราเซฟไม่ได้ฮะคุณต่อเลือกทิศทางได้เลยครับ ดูว่าเซนเตอร์2คนไม่ทันแน่นอนครับป๊อปเป้นี่ปล่อยจอย โอ้3-1ครับ ต่อบอลจะบิวอัพขึ้นเกมอยู่ดีๆนะครับผมจ่ายพลาดโดนเอ็มบัปเป้ฉก เอาละครับ 3-1 ครับคุณต่อได้3ลูกรวดเลยนะครับโอ้โหโฉบมาสวยครับซานโชไปสวย แต่สุดท้ายมีซาลิบาครับขวางไว้ได้ จุดพลุบอมขึ้นมาครับคุณต่อระวังด้วยฮะเพราะว่าตอนนี้เซนเตอร์ขึ้นมาต่อบอลครึ่งสนามเลยนะครับแต่จ่ายพลาดอีกนั่นแหละครับจ่ายพลาดอีกเนี่ยต้องจังหวะแทงแล้วอาจจะหลุดสโตนครับแก้ตัวได้แต่ว่าตัดฟาวแบบนี้อาจารย์ แจกหรือเปล่าไม่แจกครับ ฟาวธรรมดาครับไม่มีอ้าวได้ฟาว <laughs> อังกฤษได้ฟาว <laughs> นึกว่าไปฟาวครับได้ฟาวครับอีกไฮไลท์จุดพลุไปข้างในหนุนเสยขึ้นมาครับฝรั่งเศสบอลเป็นของฝรั่งเศสครับเอ็มบัปเป้พลิกได้แล้วออกขวาตัดหลังลูกชอมาแล้วครับเอ็นกุนคูลูกชอวิ่งตามมาคุณคูเอ็นกุนคูเอ็นกุนคูเอ็นกุนคูม้วนมาแล้วจะเฟก ลูกชอไม่เสียจังหวะครับเหลี่ยมทำได้ดีครับลูกชอแก้ตัวได้ตวัดไปครับทำชิ่งพยายามที่จะทำชิ่งต่อบอลไปข้างหน้าแต่บอลยังไม่ค่อยไปลึกเท่าไหร่นะครับฝั่งอังกฤษของคุณนาถต้องระวังเซนเตอร์ด้วยนะครับรู้สึกว่าจังหวะ การแทงทะลุช่องมีโอกาสหลุดได้บ่อยนะครับคู่เซนเตอร์ฝั่งของอังกฤษครับมาอีกแล้วครับผม ตาคอฟสกี้ลงมาซ้อน คอฟสกี้หายมาที่วอตพาวส์ กองกลางของอังกฤษนี่ตอนนี้เงียบๆไปเลยนะครับต่อบอลขึ้นหน้าไม่ค่อยได้ครับไม่ค่อยพ้นกองกลางฝั่งฝรั่งเศสในขณะเดียวกันฝรั่งเศสคุณต่อเล่นด้วยความมั่นใจครับจังหวะดึงครึ่งบอลจังหวะเหลี่ยมบอลอ้าวอย่าชมฮะชมแล้วเสียบอลไปเลยยังไงดีฝรั่งเศสแก้ตัวได้อังกฤษก็ โตกลับได้เหมือนกันนะครับชิงจังหวะกันอยู่ครึ่งสนามตอนนี้ทด2นาทีครับเพนี้เป็นของฝรั่งเศสแล้วครับบาโลค่าดึง
2 added minutes has been indicated.
fake shot แล้วไปต่อเส้นหลังหมอบิซาก้ามาซ้อนจังหวะ2ได้แล้วอาจารย์จะให้เล่นต่อหรือเปล่าครับเพนี้ของอังกฤษอาจารย์บอกเป่าจบไปเลยครับไปดื่มน้ำปัสสาวะกันให้เรียบร้อยครับพักครึ่งกันไปก่อนครับ57 ต่อ 43% นะครับฝรั่งเศสของคุณต่อของบอลมากกว่ามีโอกาสยิงมากกว่าและที่สำคัญ3-1นะครับ
Please turn your attention to the screen for information provided by the local police.
ได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับฝั่ง ทีม ชาติอังกฤษของคุณนาฏแต่ว่าโดนมา3ลูกรวดเลยนะครับอังกฤษของคุณนาฏเนี่ยใช้เป็น quick counter นะครับเพราะฉะนั้นบางจังหวะอาจจะมีกองหลังที่ดันขึ้นสูงหน่อย นะต้องมีความนิ่งในการต่อบอลถ้าจ่ายพลาดนี่คืออาจจะ นำมาซึ่งเสียประตูเลยนะครับแต่จังหวะเมื่อสักครู่นี้ เซนเตอร์จ่ายพลาดแล้วอยู่ครึ่งสนาม แต่ว่ามีอีก45นาทีครับ จะกลับมาได้หรือไม่ครับฝั่งของคุณนาต้องการอีก2ประตูเพื่อตีเสมอนะครับในขณะเดียวกันต้องพยายามไม่เสียประตูเพิ่มด้วยฝรั่งเศสของคุณต่อมีขยับนะครับมาคุสตูลามเนี่ยลงมาแทนแบด
Substitution for France, number 19. Replace him is number 9.
ลี่บาโคล่านะครับแล้วอังกฤษก็มีขยับเหมือนกันเบลลิงแฮมถูกถอดออกไปนะครับ
Substitutions taking place.
มอร์แกนโรเจอร์สลงมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวดูว่ายืนแบบไหนกันนะครับยิงลูกนี้ติดบล็อกไลส์หม่งหนุนไปสวยครับอดเผาไม่ตามบอลต่อปล่อยให้ลูกชอเล่นครับวอดเพาส์ โดนเอ็นคุณครูครับดักบอลได้แล้วจะสวนเลยครับตุลามม้วนหนึ่งรอบแล้วจ่ายฉลับไม่ได้ครับอังกฤษมาบ้างครับคุณนาฏจะพยายามเอาคืนแล้วครับซานโชเดี๋ยวมันทัดซัดลูกนี้ ไม่ได้ยังติดบล็อกอยู่เก็บได้หรือเปล่าครับฝรั่งเศสจะช่วยจังหวะสวนกลับนี่ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้คุณต่อไปไม่ได้ย้อนวนก่อนครับเห็นข้างหน้ามีช่องจ่ายมาที่ตูลามเบิ้ลต่อกิฟสันให้ที่บัปเป้มาแล้วจ้า หลุดแล้วไม่ต้องวิ่งตามเลยครับบัปเป้4-1ครับ จังหวะกลางสนามมิดฟิลด์เหมือนจะดักทางได้แล้วนะครับแต่พอมาถึงเซนเตอร์ back four นี่คือพอแทงปุ๊บนี่บัปเป้ได้วิ่งนี่ทำช่องมานี่เรียบร้อยเลยครับ นี่ฮะจังหวะต่อของกิสมันครับจากตุลามกิสมันแล้วมาบัปเป้ ได้สับขา 2 3 9 เท่านั้นเองครับหลุดพรวดเลยฮะ โอ้ประตูที่4ของฝรั่งเศสครับ และเป็นแฮตทริกของคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับ4-1ครับความยากของคุณนาฏเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ ในขณะเดียวกันไม่มีทางเลือกที่จะต้องเปิดเกมบุกเข้าใส่แล้วนะครับ ว่าแพ้กี่ลูกก็คือแพ้เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องการประตูตีเสมอครับ ในทางเดียวกันคุณต่อก็ มีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆครับสังเกตจากการต่อบอลเนี่ยฮะ ค่อยๆเคาะไปจ่ายชัวร์ๆงัดลูกนี้ยังตามไปเก็บได้ครับเอ็นคุณครูไม่อ้าว <laughs> บอลออกข้างไป เหลือประมาณ30นาทีครับ30นาทีก็3ลูกนะครับ ก็แสดงว่าต้องยิง10นาทีต่อ1ลูกนะฟุตบอลไม่ใช่คณิตศาสตร์พี่เอาชิงมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับตุลามทางโล่งสะดวกครับโอ้โห พื้นที่เปิดสุดๆครับตรงนั้นนะจุดเกรงใจระหว่างคู่เซนเตอร์ครับ ดูอีกทีหนึ่งครับ ว้า จอห์นสโตนขึ้นไปนู่นเนี่ย ขึ้นมาหนุนครึ่งสนามเหมือนจะไปประกบมิดฟิลด์ด้วยนะครับ แล้วตรงนั้นเหลือทาคอฟสกี้คนเดียวนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับบัปเป้ตรงนี้พอบัปเป้ถ่ายออกมานะครับตุลามวิ่งมาโล่งเลยครับลุกชอจะวิ่งตามมาก็ไม่ทันเซนเตอร์หนุนขึ้นสูงไปตัวหนึ่งนะครับจอห์นสโตนเมื่อกี้นี้ โอ้กลายเป็น ประตูที่เท่าไหร่เนี่ยประตูที่5ไปเลยนะครับ
The attendance for this match was 70,987.
โอ้โห แล้วต้องชมคุณต่อด้วยนะครับสายตาว่องไวในการเห็นช่องว่างนะครับเห็นช่องปุ๊บจ่ายเลยจ่ายได้เปรียบด้วยหลายครั้งแล้วนะครับ ลุกชอครับเติมขึ้นมานาก็ไม่ยอมแพ้ครับบุกขึ้นมาแล้วเปิดเข้าใส่แล้วโขกไม่ถึงหนุนขึ้นไปใหม่ครับ ไม่มีเพื่อนเล่นบอลต้องระวังจังหวะสวนด้วยนะครับเซนเตอร์ยิ่งสูงๆอยู่ครับมาแล้วครับเอ็นคุณครูคุณครูคุณครูจ๋าคุณครูวนมาโอ้ดึงเซนเตอร์มาครึ่งสนามเลยครับต่อไปเซนเตอร์ต้องวิ่งกลับแล้วครับต้องวิ่งกลับแต่คุณต่อไม่มีช่องก็ต้องดึงนิดนึงฮะย้อนมาที่ทางขวาครับคุณเด้เติมขึ้นมาไปต่อไม่ได้วนกลับมาครับแล้วดึงรอให้เซนเตอร์หนุนขึ้นสูงแล้วชิงไปข้างในครับข้างในกิสมันตวัดต่อย้อนมา บอลยังเข้าทางฝรั่งเศสยังได้บุกต่อครับเห็นคุณครูหมุน2รอบให้มาที่กิสมันตบมาตรงนี้วัสพาวรอดักอยู่แล้วครับเอาละครับอังกฤษจะได้ส่วนบ้างแล้วครับยังไงดีไลส์หาช่องมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังไม่มีใครวิ่งไม่มีใครวิ่งต้องย้อนนิดนึงครับไลส์ออกไปทางซ้ายครับลูกชอให้ง่ายๆแล้วครับ one two แล้วคืนให้ลูกชอเปิดลูกนี้ เขี่ยออกมาได้ฝรั่งเศสเอาแล้วครับระวังจังหวะสวนกลับนี่แหละครับสวนกลับแล้วเซนเตอร์ต้องเอาให้อยู่เอาไม่อยู่นี่มีหลุดเลยนะครับมาเอาละครับเอาอยู่เหมือนกันเอาอยู่เหมือนกันดอกนี้ขอบุกบ้างนะครับคุณนาฏไม่ยอมจริงๆยังไงแต่บุกยังไม่ค่อยถึงกองหน้ารู้สึกว่าจะมีฮัสซันโอดอยลงมาด้วยนะครับทีมชาติอังกฤษตอนนี้มียังไม่มีกฎหยุดเกมเพราะว่าบอลยังไม่ตายนะครับเล่นกันต่อไปครับกองเต้จ่ายมาโอ้โห หายไปไหนหมดโอ้โหโอ้ไม่ยิงด้วยโอ้โห ไม่ยอมส่งกับบัปเป้เมื่อกี้เห็นกองเต้เหมือนก็อาจจะกลัวก็กล้ากลัวว่าจะล้ำหน้านะครับกองเต้กลางมุ้งรอเมื่อกี้เซนเตอร์หายอีกแล้วครับ <laughs> จะอู้งานกลับบ้าน <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับฝรั่งเศสดักได้ครับลูกชอต้องหุบมาช่วยเลยครับแบ็คยังไงดีโรเจอร์สวัดพาวจ่ายบอลขึ้นหน้าไม่ได้นะครับกองหน้าของอังกฤษตอนนี้ไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นบอลในขณะเดียวกันฝรั่งเศสยังบุกต่อเนื่องนะครับเผาผ่านเวลาไปเรื่อยๆเกมรับที่ดีที่สุดคือเกมรุกนะครับบุกไปเรื่อยๆอ่ะอังกฤษก็ต่อบอลขึ้นหน้าไม่ได้นะครับรู้สึกแรดฟอร์ดจะถูกถอดออกไปแล้วด้วยนะครับ นี่เป็นกองหน้าตัวสำรอง5นาทีสุดท้ายบอลยังไม่ตายด้วยนะครับตอนนี้เล่นกันไปต่อเนื่องครับหมุนมันเลยฮะตัวนี้กองเต้ไฮดิกิสมันเบิ้ลไปขวามาอีกแล้วครับโอ้ดีที่จับบอลไม่อยู่ครับลูกชอหายย้อนมาที่กุนเด้เปิดหรือเปล่ากุนเด้กระชากวนกลับมาตวัดย้อนมาที่กิสมันขอหน่อยขอหน่อยรอจังหวะหมุนนะมีตัวเข้าก็หมุนหนีมีตัวเข้าก็หมุนหนีครับนี่เทพหมุนอยู่นี่เทพหมุนมันเกิดแล้วครับตอนนี้ย้อนมาครับบัปเป้แล้วชิงวันทูไปหลุดอีกแล้วครับบัปเป้ลูกนี้ไม่ยิงเปิดเข้าไปแล้วขวิดเต็มเต็มศีรษะ ผมขอหน่อยครับพี่ มาคุสตุลามบุตรแห่งลิยงตุลามครับ <laughs> ดูอีกทีนึงครับบัปเป้ เมื่อกี้ไม่จ่ายกลัวล้ำหน้านี้ไม่ไหวแล้วต้องจ่ายนะครับให้น้องหน่อยครับ ดูครับโฉบมาต่อหน้าต่อตา เซนเตอร์ของอังกฤษวันนี้โดนเผาโคนอูลูกชอขึ้นสู้ไม่ไหวครับ นี่ประตูที่เท่าไหร่อ่ะ ประตูที่5 หรือเท่าไหร่5-6แล้วเหรอ6-1ครับโอ้โหไปแล้วไปยาวเลยครับ แท็กติกการยืนตำแหน่งนี่เห็นชัดเจนเลยนะครับ แต่เวลาจะหมดแล้วนะครับคือกดน่าจะกดหยุดเกมกันไว้นานแล้วแต่บอลไม่ตายเลยนะครับบอลมันก็ไหลมายาวๆเลยนะคือคุณก็เห็นใจคุณนาฏ คือจะเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแท็กติกอะไรสู้ก็บอลไม่ตายนะครับตอนนี้มาได้หยุดเกมช่วง90นาทีครบไปแล้วด้วยนะครับ ช่วงท้ายเกมก็สู้สุดเฮือกหัวใจแล้วครับไม่เช่นนั้นถ้าเกิดคุณต่อชนะเนี่ยก็จะกลายเป็นฝรั่งเศสเข้าไปรอชิงแล้วสายล่างก็จะเป็นฝรั่งเศสฝรั่งเศสเจอกันก็หมายความว่าคู่ชิงจะเป็นฝรั่งเศสเจอฝรั่งเศสไปนะครับถ้าแบบนี้ ทด1นาทีอะไม่ทดเยอะด้วยอ้าวยังไงล่ะครับตุลามไปต่อตุลามนึกว่าหมดเวลาแล้วไม่ยังไม่หมดโอ้ อาจารย์ให้เล่นต่ออีกช็อตหนึ่งนะครับก็จบไปครับ90 นาทีครับ แฮตทริกฮีโร่ของคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับ ทั้งยิงทั้งจ่ายครับ61 ต่อ 39% แต่จริงๆโอกาสการยิงก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ8 7 5 3นะครับฝั่งของคุณนาฏก็มีโอกาสอยู่เหมือนกันแต่ว่าพอมันเสียรัวๆไปก็ตั้งตัวไม่ติดเหมือนกันนะครับกลายเป็นคุณต่อนะครับชนะไปอย่างท่วมท้น6 ประตูต่อ 1นะครับในรอบรองชนะเลิศนี้นะครับก็บอลนัดเดียวครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่มีใครที่เล่นฟอร์มแล้วเก่งตลอดเสมอไปนะครับสักวันก็ต้องมีวันของเราที่เล่นไม่ออกเหมือนกันนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวรอสายล่างนะครับว่าจะเป็นใครครับระหว่างคุณเอิร์ธกับคุณปอนนะครับผมฝรั่งเศสเหมือนกันใครจะเข้ามาชิงกับคุณต่อนะครับติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับให้กำลังใจนักแข่งทุกท่านนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ